สวัสดีค่ะเราเรียนเนาะวันนี้พามากินถั่วตัดนะคะ กินกับ หมูนะคะเอาไปต้มนะคะแล้วก็มีหมูทอดด้วยนะคะขนมจีนเส้นยาวนะคะ แล้วก็มีผักนะคะสวยมากเลยมากินกันนะคะไทอ้อนเนาะ ว่าเดี๋ยวได้ดอก หมูเขียวมาก ใส่เส้นขนมจีนเข้าไป ใส่เป็น นี่นะคะ ใส่ไป2อันเลยอันนี้ชิ้นใหญ่นะคะชิ้นใหญ่มากเลยเนี่ย นี่นะคะ ข้นๆแบบนี้เลยนะคะชอบแบบข้นๆนะคะ น่าจะมีผักชีนะคะพอดีเหลือนิดเดียวเอามาโรยที่นี่แล้วนะคะ โอ้ที่เจ๊หนอผักชีวันนี้ฝนตกด้วยฝนตกทั้งวันเลยอ่ะ อร่อยมาก ถ้าเรากินแบบนี้นะคะ ทำให้เรากินผักมากขึ้นนะคะ ใส่แบบนี้บ้าง น้ำจิ้มเข้มข้นมากเลยดู ห่อนะคะห่อดีๆนะ เปลี่ยนเมนูบ้างนะคะ อร่อยมากเลยอ่ะอันนี้ไม่ได้กินนานแล้วนะกินตั้งแต่กินกับ อะไรนะปลาทูวางนั่นแหละค่ะ อันนี้เผ็ดแล้วนะคะไม่ต้องกินพริกเพิ่มแล้ว อันนี้เผ็ดแล้วนะคะไม่ต้องกินพริกเพิ่มแล้วนะคะ น้ำจิ้มอ่ะ จิ้มอย่างนี้ก็อร่อยแล้วอ่ะ สองชิ้นเลย รอบนี้กินแต่อันนี้นะคะ อร่อยมาก นี่นะคะ ปกติแบบหมูที่มีมันเยอะนี่ไม่ค่อยกินนะคะ เพราะว่าเวลากินแล้วก็จะเลี่ยน อันนี้แบบตัดกันได้นะคะ เพราะว่าถ้าเผ็ดเลยนะคะ เอาเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ ถ้าออกหวานอย่างเดียวนี่กินไม่ได้เลย กินเสร็จแล้วนะคะ เอาดีเนาะ ขอบคุณค่ะ แล้วเดินหน่อย บ๊ายบาย